สวัสดีครับผมซิสเตอร์ช็อปออนไลน์วันนี้นำเสนอรุ่นท็อปสุดของ ezcap ตัวนี้ Quad CamLink สเปครายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ อย่างแรกมาดูที่กล่องก่อนก่อน ตัวนี้เป็นกล่องแข็งค่อนข้างหนัก แกะออกมาตัวนี้ต่อได้สี่ channel พร้อมกัน ถ้านับเป็นการ์ด capture นะ ไม่ใช่ switcher นะ ตัวนี้น่าจะเป็นการ์ดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับ ใหญ่มาก น้ำหนักพอประมาณเลยนะ ต้องมีแบบ สองถึงสามร้อย กรัมแน่นอนนะครับผม ตัว body เป็นอลูมิเนียมนะ ข้างบนจะเป็นเหมือนตะแกรงเนี่ย ตะแกรงระบายความร้อน เป็นวัสดุเป็นโลหะหมดเลยนะครับ นี่เป็นโลหะหมดเลย แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยจะมีขาคือให้มันยกสูงจากพื้นเพื่อดูดลมเพื่อระบายความร้อนนะ แข็งแรงเลย ทีนี้ช่องเชื่อมต่อตัวนี้จะมีช่อง Thunderbolt สาม สอง ช่อง DisplayPort หนึ่ง ช่อง แล้วก็ ดี ซี in หนึ่ง ช่อง หมายความว่าไง ตัวนี้ต้องต่อไฟเพิ่มนะ ต้องต่ออะแดปเตอร์เพิ่ม ใช้ไฟแค่ Thunderbolt อย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องต่ออะแดปเตอร์ด้วยเวลาใช้งาน HDMI input ได้ สี่ ช่องพร้อมกัน ตัวนี้ในความหมายคือสัญญาณเข้าไป สี่ ช่องและแสดงผลพร้อมกัน ไม่ใช่ switcher นะ เหมาะสำหรับคนถ่ายทอดอะไรต่างๆ ที่ต้องการออกพร้อมๆกันหลายๆกล้องเนี่ย ตัวนี้สามารถทำได้ ซ้อนภาพกัน สี่ จอพร้อมกันเลยเนี่ย ตัวนี้ทำได้เลย อ่า จะติดอยู่เรื่องนึงนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกคือช่องเชื่อมต่อมันเป็น Thunderbolt สาม คอมต้องมี Thunderbolt สาม จะแตกต่างกันนะ ถ้าเป็นพวก ยู เอส บี สามจุดหนึ่งเนี่ยยังได้ แต่ตัวนี้คุณต้องเป็นช่อง Type C อย่างเดียวอะตัวนี้รองรับ Thunderbolt เพราะว่าการส่งข้อมูลค่อนข้างเยอะ คิดง่ายๆ เอาแค่ Full เอช ดี พร้อมกัน สี่ จอเนี่ย ก็ถือว่า bandwidth ค่อนข้างสูง สายที่ให้ค่อนข้างใหญ่นะตัว Thunderbolt
เจ้าตัวนี้จะพิเศษกับตัวอื่นอย่างที่บอก ตัวนี้มันจะมีชิปสำหรับ Capture สี่ device เลย คือหมายความว่าเราสามารถ Input สัญญาณมาได้ สี่ ช่องเลย และ Capture พร้อมกันได้ สี่ device เลย แต่วิธีการใช้งานนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับต้องเสียบเป็นพอร์ต Thunderbolt สาม ขึ้นไปนะ คอมพิวเตอร์ที่คุณต้องใช้ต้องมีพอร์ต Thunderbolt และ หนึ่ง Thunderbolt จะเห็น สอง device หมายความว่าถ้าคุณต้องการจะต่อให้เห็น สี่ กล้องพร้อมกันเนี่ย คุณต้องเชื่อม Thunderbolt เข้าคอมพิวเตอร์ สอง เส้น แต่สายในกล่องมันให้มาเส้นเดียวนะ ต้องซื้อ Thunderbolt แยกอีกเส้นหนึ่งเพื่อต่อเข้าช่อง Thunderbolt ทีนี้นะครับวิธีการใช้งานเราก็เสียบเข้าไปที่ พี ซี หรือคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งวันนี้ผมใช้เป็น Mac นะ เพราะว่า พี ซี ผมไม่มีพอร์ต Thunderbolt ทีนี้ครับเวลาเสียบปุ๊บนะครับใน Macintosh ผมใช้ OBS เหมือนเดิมมาดูที่ Capture นะครับใน OBS เนี่ยมันเห็นเป็นการ์ด Capture ezcap CamLink Channel หนึ่ง กับ Channel สามอ่าดูที่ Channel หนึ่ง ก่อนนะครับความละเอียดสูงสุดที่ Channel หนึ่งเนี่ยได้ที่ โฟร์ เค frame rate ก็จะได้ที่ หกสิบ ส่วนตัว Input Format ตัวนี้นะได้เป็นแบบ เอ็น วี สิบสอง แล้วก็ YUY สอง สำหรับตัว Channel หนึ่งนะอ่าสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม ส่วน Full เอช ดี เนี่ยก็จะได้ที่ หกสิบ ก็คือ Channel หนึ่งเนี่ยจะง่ายๆว่าสเปคสูงสุดละ ทีนี้ไปดูที่ Channel สาม กัน Channel สาม เนี่ยความละเอียดได้เป็น โฟร์ เค เหมือนกัน อ่า frame rate ตัวนี้ โฟร์ เค หกสิบ นะครับผม อ่า ความละเอียดเป็น YUY สอง เอ็น วี สิบสอง เหมือนกัน คือง่ายๆ Channel หนึ่ง กับ สาม เนี่ยได้สเปคเท่าเทียมกันเลยนะครับผม อ่า ทีนี้นะครับเราไปดู Channel สอง Channel สี่ ของมันว่าสเปคเป็นไงบ้าง พอดีผมไม่มีสายนะ ผมใช้วิธีเสียบสลับอย่างนี้เลย เวลาสลับปุ๊บเนี่ยในโปรแกรม มันก็จะขึ้นเป็นตัว Channel สี่ กับ Channel สองแล้วเห็นไหมครับ Channel สอง ความละเอียดได้เป็น Full เอช ดี Frame Rate หกสิบ นะครับผม Codec ได้เป็น YUY สอง กับ เอ็น วี สิบสอง คือง่ายๆ ถ้าคุณต้องการใช้ โฟร์ เค เนี่ย คุณต้องไปเสียบ Thunderbolt ช่องแรก ส่วนช่อง Thunderbolt สอง เนี่ย มันจะได้สูงสุดที่ Full เอช ดี นะครับผม อันเนี้ยเข้าใจง่ายๆ เวลาไปต่อนะครับผม แต่ Channel สลับกันนะ อ่า เวลาเราเสียบตัว Thunderbolt ช่องแรกจะเห็นตัวการ์ด Capture หนึ่ง กับ สาม เสียบ Thunderbolt ช่องที่สองเนี่ยจะเห็นการ์ด Capture เป็น Channel สองกับ Channel สี่ Channel สี่ เหมือนกันเลยก็คือความละเอียดเป็น Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ Codec เป็น เอ็น วี สอง กับ YUY สอง อ่า ก็คือถ้าเราต้องการเอาสัญญาณ โฟร์ เค เข้าให้เสียบ หนึ่ง กับ สาม สอง กับ สี่ เนี่ยจะเป็น Full เอช ดี ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว ezcap Quad CamLink อ่า